สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับจากกรณีที่ทางด้านบริษัทก๊าซพรอมบริษัทยักษ์ใหญ่ของรัสเซียนะครับได้มีการตัดการจ่ายก๊าซไปยังประเทศโปแลนด์แล้วก็ประเทศบัลแกเรียตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565 นั้นเนี่ยครับปัจจุบันทำให้หลายประเทศในสหภาพยุโรปนั้นจะต้องดำเนินการในการที่จะเปิดบัญชีเพื่อชำระเงินให้กับทางด้านรัสเซียเนี่ยเป็นเงินรูเบิลนะครับล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวนะครับว่าบริษัทยูนิแพร์ซึ่งเป็นในบริษัทพลังงานรายใหญ่ที่สุดของเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2565 ว่าพวกเขาจะทำตามข้อเรียกร้องของรัสเซียที่ต้องการให้จ่ายค่าก๊าซธรรมชาติเป็นเงินรูเบิลมิเช่นนั้นจะตัดการส่งก๊าซซึ่งเป็นแผนการตอบโต้มาตรการการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกนั่นเอง ตามแผนการจ่ายเงินใหม่ของรัสเซียผู้นำเข้าพลังงานจากรัสเซียต้องเปิดบัญชีธนาคาร2บัญชีกับธนาคารแก๊สพรอมเป็นบัญชีเงินตราต่างประเทศและเป็นบัญชีเงินรูเบิลโดยผู้ซื้อจะจ่ายเงินด้วยเงินตราต่างประเทศก่อนที่เงินนั้นจะถูกเปลี่ยน โดยทางด้านแก๊สพรอมแบงก์เนี่ยครับเข้าสู่บัญชีเงินรูเบิลต่อไป ทางด้านโฆษกของบริษัทยูนิแพร์ระบุว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำเช่นนั้นตามที่ทางด้านรัสเซียได้กำหนดออกมาและพวกเขายังคงจะต้องปฏิบัติตามมาตรการการคว่ำบาตรของยุโรปด้วยดังนั้นเนี่ยก็บอกว่าเมื่อพิจารณาแล้วการจ่ายเงินด้วยวิธีนี้ไม่ขัดต่อกฎหมายการคว่ำบาตรและข้อเรียกร้องจากทางด้านรัสเซีย ทั้งนี้สำหรับบริษัททางด้านยูนิแพร์นั้นเนี่ยครับแล้วก็เยอรมนีก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่โดยปราศจากก๊าซจากทางด้านรัสเซียในระยะเวลาอันสั้นมันจะทำให้เกิดผลที่กระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจของเยอรมนีนี่คือคำกล่าวของทางด้านโฆษกของยูนิแพร์เนี่ยครับบอกว่าเตรียมพร้อมในการที่จะจ่ายเงินให้กับทางด้านรัสเซียเพื่อไม่ให้รัสเซียนั้นตัดการจ่ายก๊าซ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าบริษัทพลังงานของยุโรปอีกหลายแห่งด้วยกันที่กำลังเตรียมจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติด้วยเงินรูเบิลเช่นกันท่ามกลางความกังวลว่ารัสเซียนั้นจะระงับการส่งก๊าซขณะที่บริษัท RWE นะครับซึ่งเป็นซัพพลายเออร์พลังงานรายใหญ่ที่สุดของเยอรมนียังไม่แสดงความเห็นว่าพวกเขาจะจ่ายค่าก๊าซให้รัสเซียด้วยวิธีการใด ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวของทางด้านยูนิแพร์เกิดขึ้นในขณะที่ชาติยุโรปนั้นกำลังขัดแย้งกันเรื่องการตีความมาตรการการคว่ำบาตรของตัวเองเนี่ยครับ โดยก่อนหน้านี้คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC ระบุว่าการจ่ายเงินด้วยวิธีนี้สามารถทำได้ตราบใดที่มีการยืนยันว่าการจ่ายเงินด้วยเงินยูโรเสร็จสมบูรณ์ก่อนที่การเปลี่ยนเป็นเงินรูเบิลนั้นจะเกิดขึ้น แต่ว่าทางด้านเออร์ซูล่าวอนเดเลเยนประธาน ยุโรปเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าวิธีนี้อาจขัดต่อมาตรการการคว่ำบาตรเพราะความพยายามใดๆในการเปลี่ยนเงินสดเป็นเงินรูเบิลต้องเกี่ยวข้องกับธนาคารกลางรัสเซียซึ่งถูกสหภาพยุโรปคว่ำบาตรและยอมรับไม่ได้หากกระบวนการจ่ายเงินถือว่าเสร็จสิ้นหลังจากการเปลี่ยนเป็นเงินรูเบิลแล้ว ก็รอดูนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้าน รัสเซียก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมี10ประเทศแล้วนะครับที่มีการเปิดบัญชีเป็นบัญชีเงินรูเบิลเพื่อที่จะเตรียมจ่ายเงินให้กับทางด้านรัสเซียแล้วก็มีการจ่ายเงินกันไปแล้วเนี่ย4ประเทศด้วยกันครับ